ฉันรักแม่ เพราะรู้แน่ แม่รักฉัน ทุกทุกวัน แม่เลี้ยงเรา เฝ้าถนอม ใครทำร้ายหรือรังแก แม่ไม่ยอม แม่อบรม ให้เราพร้อม เป็นคนดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์บายครูป้อม เด็กๆคะวันนี้นะคะครูป้อมก็มีกิจกรรมจะมานำเสนอเด็กๆค่ะ กิจกรรมนี้ ชื่อว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ เอาแล้วกิจกรรมสร้างสรรค์แปลว่าเราจะได้ทำงานประดิษฐ์กันอีกแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้เราจะมาทำงานประดิษฐ์กันนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานนะคะ ที่ครูป้อมใส่ไว้ในซองเอกสารให้ค่ะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาแนะนำก่อนนะคะว่าในซองเอกสารเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ งานแรกของเราเลยนะคะลูกนี่คือการระบายสีภาพนะคะ การระบายสีภาพวันแม่ค่ะ Happy Mother Day Happy Mother Day นะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ โดยนักเรียนต้องเขียนตามรอยปะคำข้างล่างก่อนนะคะ เด็กๆคะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นใบงานนี้ค่ะ อุ๊ย มันคือรูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย รูปแมสเองนะคะ เด็กๆคะ รูปแมสอันนี้ วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ เด็กๆ เด็กๆหยิบกระดาษสีที่ครูเตรียมไว้ให้อะค่ะ เอามาฉีกปะ ฉีกปะลงไปในแมสติดให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆชอบแมสสีอะไรก็ติดลงไปเลย แต่ที่ครูป้อมใส่ลงไปรู้สึกว่าจะมีสีฟ้า สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีม่วงนะคะ ครูจะฉีกแล้วครูก็จะแม็กไว้ตรงหัวกระดาษตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆแกะออกมาเลย และฉีกปะได้เลยนะคะลูก ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำวันแม่ก็คือดอก ดอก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  ดอกมะลินั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้ค่ะกิจกรรมสร้างสรรค์เราจะมา ตกแต่งดอกมะลิของเราให้สวยงามค่ะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆหยิบ อุปกรณ์ที่ครูป้อมใส่ไว้ให้ในซองเลยค่ะ หยิบอุปกรณ์อะไรบ้างนี่ค่ะ ขาวๆนุ่มๆคือสำลีนะคะเด็กๆหยิบสำลีมาได้เลยค่ะแล้วเด็กๆก็หยิบ สี หยิบสีมาด้วยนะคะหยิบสี ดินสอค่ะแล้วก็ กาวนะคะเด็กๆหยิบมาเตรียมพร้อมไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งดอกมะลิของเราให้สวยงามกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆค่ะให้เด็กๆเขียนตามรอยประตรงนี้ก่อนนะคะอ้าวเด็กๆเขียนแล้วก็พูดตามครูนะคะดอดอนี่ดอเด็กนะคะ อ อ อนี่ออะไรคะออ่าง กกกนี่กออะไรเอ่ยกอไก่นะคะดอ อกอดอกนะคะ มอ มอนี่มออะไรคะมออะไรมอม้าเก่งมากเลย อะ อะนี่คือสระอะนะคะสระอะมีสองหัวนะคะมออะมะ ลอลอตัวนี้ครูป้อมไม่ได้กระดกลิ้นลอนี่เป็นลอลอลิงนะคะลูก อิ สระอิไม่มีขีดนะคะลออิลิอ่าเดี๋ยวเรามาสะกดอีกครั้งหนึ่งนะคะดอ อกอดอก มออะมะ ลออิลิ ดอกมะลิ นะคะเด็กๆคะคราวนี้ก็เด็กๆก็หยิบสีค่ะหยิบสีมาระบายระบายตรงไหนเอ่ยระบายตรงใบกับก้านเท่านั้นนะคะส่วนดอกกลีบดอกเดี๋ยวเราจะใช้สำลีนะคะในการปะติดลงไปนะคะลูกอ่ะว่าแล้วก็เด็กๆก็เริ่มระบายสีได้เลยค่ะเริ่มระบายสีได้เลย อ่าเริ่มจากนี้เลยครูป้อมจะเอาตรงก้านก่อนนะคะระบายสีตรงก้านก่อน เด็กๆก็ระบายสีไปเลยนะคะลูก อ้าว ระบายสีเสร็จหรือยังคะเด็กๆคะของครูป้อมเสร็จแล้วนะคะลูก ต่อไปนะคะลำดับต่อไปให้เด็กๆเอากาวขึ้นมาเลยค่ะกาว วันนี้เราจะใช้กาวกันนะคะ ใช้กาวแล้วก็ใช้ สำลีนะคะ เด็กๆค่ะใช้กาวกับสำลีเลยนะคะลูก ให้เด็กๆใช้นิ้วของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ แตะจุ่มลงไปที่กาว ทากาวก่อนนะคะ ทากาวลงไปในกลีบดอกมะลิเลยค่ะ ทากาวลงไปในกลีบดอกมะลิได้เลย ทาทีละดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทีละดอกนะลูกนะ ถ้าเกิดนักเรียนทาหมดทุกดอกแล้ว เดี๋ยวจะ แห้ง กาวมันจะแห้งนะคะ แล้วมันจะใช้การไม่ได้นะลูกนะ อ่ะ นี่เลยค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆก็ คลี่ สำลีออกมาแบบนี้ให้มันยาวๆค่ะ คลี่สำลีออกมาอย่างนี้นะคะ เด็กๆพยายามอย่าใช้นิ้วที่เปิดกาวนะคะ ลูกไปคลี่นะคะ มันจะติดเลยนะลูกนะ นี่นะคะ ใช้นิ้วที่เหลือ ให้นักเรียนนี่เลยค่ะ ดึงออกมาทีละนิดนะคะ แปะลงไปเลย ฟึบ แปะลงไปที่กลีบดอกแบบนี้เลยค่ะ ตกแต่งลงไปได้เลย ดึงออกมาแล้วม้วนนิดๆค่ะ ม้วนนิดๆนะคะ แปะลงไป ฟึบ แบบนี้ ขยำขยำหน่อยแล้วก็แปะลงไปแบบนี้เลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เป็น ดอกมะลิแล้วสีขาวๆ นี่เลย ค่ะดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็ม้วนๆนิดๆค่ะ ให้มันเป็นกลมๆหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่หลุดออกจากกันนะคะลูก ฉีกออกมา แล้วก็ม้วนเป็นกลมๆหน่อย แปะลงไป แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อ่า นี่ได้แล้วหนึ่งดอก พอเราเสร็จดอกที่หนึ่งแล้ว เด็กๆก็ทากาวอีกค่ะ ทากาว ดอกที่สอง ทากาวนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะลูก เอาสำลีมา นี่เลย ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำจนครบทุกดอกเลยค่ะ ค่ะ ผลงานของครูป้อมก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว แล้วอย่าลืมนะคะ ลำดับสุดท้ายก็คือการประเมินงานหน้ายิ้มค่ะ โอ้ ฉันชอบงานนี้มากเลย มันสวย มันน่ารักมากเลยค่ะ เราก็ต้องประเมินงานหน้ายิ้มลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยผลงานนะคะ ค่ะ ผลงานของครูป้อมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เอาผลงานมาอวดเพื่อนๆแล้วมาอวดคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ให้คะแนนนะคะลูก เสร็จแล้วเรียบร้อย ดอกมะลิของเรานะคะลูกก็จะนุ่มๆ เมื่อนักเรียนสัมผัสลงไปแล้วมันจะนุ่มๆนะคะ มีมิติขึ้นมาทันทีเลยนะคะลูกลืมนะคะ ส่งผลงานมาให้คุณให้ครูป้อมดูด้วยนะคะครูป้อมจะได้ให้คะแนนค่ะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ